วันนี้เนี่ยผมก็เลือกหุ้นเด่นมาเป็น KTB เลยเพราะว่าเป็นตัวที่มีสินเชื่อเดือนกรกฎาคมเนี่ยเติบโตได้แข็งแกร่งนะครับ
อา เติบโตดี
หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับจากที่อย่างที่บอกว่ากลุ่มแบงก์โดยรวมเนี่ยติดลบสี่เดือนติด
ครับ
แต่ KTB เนี่ยติดลบสามเดือนและเดือนล่าสุดเนี่ยกรกฎาคมพลิกมาเป็นบวกได้
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยโดยรวมถือว่า สอดคล้องกับที่ประเมินว่าสินเชื่อของ KTB ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันน่าจะเห็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับสินเชื่อที่บวกเนี่ยก็ตรงไปตรงมาตามที่เราคาดเลยคือภาครัฐนะครับรายย่อยก็บวกเล็กน้อยขณะที่
ดีขึ้นนะ แน่นอน อืม
Corporate กับ เอส เอ็ม อี เนี่ยทรงตัวเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้าง ดูดีแล้วก็สินเชื่อที่บวกขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้เป็นสินเชื่อที่มาเร็วไปเร็วเป็นลักษณะ long term
อืมเป็นสิน เชื่อใช่เพราะมันอาจจะไปผูกกับ
นะครับดังนั้น
พ เอ่อ โครงการของภาครัฐ
ครับดังนั้นภาพรวมถือว่าดูมีโมเมนตัมที่ดีก็เชื่อว่าในเดือนถัดไปน่าจะเห็นภาพที่
นะ
ยังคงบวกได้ต่อเนื่องนะครับ
ครับ
เจ็ดเดือนแรกเนี่ยสินเชื่อ KTB เนี่ยบวกได้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เราทำทั้งปีไว้เปอร์เซ็นต์เดียวคือเจ็ดเดือนเนี่ยเกินเป้าทั้งปีเราไปแล้ว
เกินเป้า ครับ
ดังนั้นถ้าช่วงที่เหลือยังโตได้ต่อเนี่ยก็อาจจะเห็น upside กับประมาณการเล็กน้อยเหมือนกันนะครับโดยพี่โอก็ประเมินว่าถ้าสินเชื่อมันดีกว่าที่เราคาดไปทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
จะเป็นบวกกับกำไรสุทธิเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
ดังนั้น เป้าธนาคารเนี่ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์
อา
นะครับตอนนี้บวกอยู่ หนึ่งจุดสอง เราคาดอยู่หนึ่งถ้าสมมุติว่าไปได้ถึงเป้าของธนาคารที่สามเปอร์เซ็นต์
ธนาคาร
เนี่ย
ครับ
ประมาณการเราอาจจะมี upside สักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับก็ KTB ภาพรวมดูดีนะครับแล้วก็ยังเป็นหนึ่งใน top pick กลุ่มธนาคารวันนี้เลยหยิบมาแนะนำเป็นหุ้นเด่นนะช่วงนี้อาจจะเลือกหุ้นเด่นเป็นหุ้นตัวใหญ่ๆหน่อยเพราะว่า flow ไหลเข้านะครับแล้วก็แน่นอนว่า
อืม ครับใช่
ถ้า flow เข้าเนี่ยแบงก์ก็น่าจะเป็นเป้าในการถูกซื้ออยู่เพราะว่าราคาถ้าเทียบตั้งแต่ต้นปีก็ยัง underperform อยู่นะครับจะเห็นว่าเทรนด์เป็นลงแล้วก็เนี่ยเพิ่งจะเพิ่งจะ คล้ายๆว่าจ่อจะเบรก
อืม
แนวต้านที่เป็นขาลงอยู่ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นมาสำหรับภาพรวมของกลุ่มธนาคารในขณะที่
อืม
KTB เองเนี่ยเรียกว่าขึ้นส่วนกลุ่มมา
อืม
ครึ่งปีแล้ว
อืม
นะครับดังนั้นก็โมเมนตัมน่าจะดีต่อนะวันนี้เลือก KTB เป็นหุ้นเด่นนะครับราคาเป้าหมาย
ครับ
สิบเก้าจุดเก้า นะครับ